เราจะขึ้น ดานนกแต่แต่ โดยน้องบิ๊ก
บาย
น้องบิ๊ก บิ๊กบิ๊กไบค์แล้วก็คุณแม่
สวัสดีครับไบร์ทสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
โบ เราเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มขึ้นกันแล้วนะครับ ชืดชืด กดขับสีก่อนนะตึงดึง เข้าเรียบร้อย
พ่อ
ครับ
อันนั้นให้เบิด
ฟาร์มเปิด
ตึงดึง
หน้าต่างเปิดกระจก
พอจะขึ้นแล้วนะครับ ไปเลย ดึงดึงขึ้นกันแล้วนะอุ้ยเนี่ยมีรถจักรยานจอดด้วย
ไหน
นี่ไง ดึงดึงโอ้ทางชันมากนะครับ
ทำไมไม่มีนกตาแตนนกตาแตน
นกแต่แต่ นี่นะครับ ที่เลอมานะ ฮะ ไอ้ที่เลอ สองของเขา อ๋อ
ตอนนั้นมันไม่มีนกตาแตนนกตาแตน ตาแตน
ถุงอะไรอ่ะ
ถุงน้ำ อ่ะโอเคมาไปแล้ว
มีต้นไข่ดาน เพียบเลยโอ้ย สูงมาก
อ่ะมาลูกมา ไว้มองเห็นป่ะ
มองเห็นเลย
มองเห็นทาง
ก็ ทำไมไม่มีนกตาแตนนกตาแตน
นกแต่แต่
นกตาแตน นกตาแตนเหรอ
ครับ
ไหนนกตาแตน
อยู่ข้างบนมั้ง
มันไม่มี มันบินไปขึ้นข้างบนเลยโอ้ยนั่น
โอ
ไหน้ลูกเจอยัง
เขาทำถนนให้เลย
แมง
นกแต่แต่อยู่ข้างบนนะลูก
โอ้
หัวไข่ปอง
อ๋อ นี่ไงเขาทำถนนให้แล้ว ตรงนี้ที่ขึ้นยากๆก็จะขึ้นง่ายแล้ว นี่
นี่มาแรงมาแรง
เขาเทคอนกรีต
ไหนครับ
นี่มันไปตรงนั้นแหละ
ครับ ตื้อตื้อ
แต่แตนไม่ใช่อยู่ข้างบนใช่อยู่ต้นไม้ เดี๋ยวไปโต้ไปเจอ เห็นด้วย แม่
ครับลูก
ไม่ต้องไปหานกกระแตนนกกระแตน
ไม่จะไปไหนอ่ะ
ไม่ไปหาคนอื่น
นกแต่เตะ
แต่แตนอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบนครับ
ใช่ดี
ดูทางมันเป็นหลุม ดึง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  นี่ไงยินดีต้อนรับ ตู้ ไประวังหัวโปกนะลูก
ใช่เดี๋ยวไว้จะโป้ง
ตึงดึง
หายไปเริ่มเราไม่ขึ้นเลย
ดึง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 
เกาะตรงนี้ไว้ไปเกาะตรงนี้ไว้
ไหน แม่
ครับ
ไอ้มันนุ่งนอนจัง
เอ้าทำไมง่วงนอนจังพอขึ้นรถแล้วง่วงนอน
นี่มีถ้ำเซ็งเมี่ยงนะครับ
ก้อนหิน
ถึงแล้วถ้ำเซ็งเมี่ยง
ใช่ก้อนหินที่เราเคยมาถ่ายรูป
ไม่ เขามันตอบภูเขา
ใช่เขา
อุ้ยนกแต่แต่นะพังแล้ว
ไหนนกแต่แต่
โน่นเนี่ยตรงโน้นขึ้นไม่ได้แล้วลูก
ตรงธงนั่นน่ะเขาไม่มีแล้วนกแต่เต้
นกแก่แต่
ไหนเราจะจอดถ่ายรูปตรงไหนนะ ตรงนั้นน่าจะได้
เอาตรงนี้มีหญ้าขึ้นหญ้าที่เหมือนที่ชอบติดกางเกงอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
นั่นต้นหิน นั่นบ้าน
ไหนมีช่องไปไหมทางนู้นอ่ะ เดี๋ยวต้องขึ้นข้างบนดิ
ขึ้นข้างบนไปอีกเปล่า
อยากเอาไปถ่ายตัวแถวตรงนั้นอ่ะ
ตรงนั้นน่ะ
เออ
ไปได้ปะหน้านั้นน่ะ
ใช่แหละตรงนั้นแหละ เดี๋ยวขึ้นไปดูรูข้างบน นี่เขาแตกแต่
นั่นไงไปได้นะตรงนั้นน่ะ
พังหมดแล้ว
ไหน
นี่ข้างขวามือเนี่ยลูก นกแต่แต่ทางขวามือเดี๋ยวเราไปทำเสียงเมี่ยง
นี่มันมีต้นนั่นดูเขามันดอกภูเขาตันดิ
ใช่เขาต่อก้อนหิน
บื้น
ดึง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 
อย่าเอานิ้วเข้าปากดิ
โอ้
ดึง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 
แม่
ครับครับ
ทำไมเขามันตอบภูเขาสูงตีโค้งไป
อุ้ยเห็นภูเขาเห็นทุ่งนาไหมลูก
ตอนเห็นภูเขา
วิวนี้ได้ปะเนี่ย
หืม
ต้องลงไปดูวิวตรงไหนดี เดี๋ยวก็ลงไปดูวิวก่อน
ไม่เจ็บให้ไปดูยิงก่อน ให้ไปดูแล้ว
นี่เราถึงแล้วนะครับ ด้านแต่ อันนี้ทำเสียงเมียงนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ background ตรงนี้แต่เดี๋ยวดูก่อนว่า จะใช้มุมกล้องไหน ชีต เรามาถึงแล้วนะ
นกแต่เต้
ไหนบิ๊กไบค์ทำอะไรครับ
มาทำว่า
ฮะ
ต้นหาหู
ทำก้อนหินแบบไหนลูก
ทำเป็นก้อนต้นทางไหน
ต้องเรียงขึ้นลูกไม่ต้องเอาออกครับ
ฮะ
เรียงซ้อนขึ้นข้างบน
ไม่เร็ว
อ๋อ บิ๊กไบค์จะทำยังไงลูก
ไม่ต้องเอา ขังน้ำมันต้องท่วมเรา นี่
ถึงแล้วนะเดี๋ยว